SunitJo Travel Channel YouTube ครับ ผมอยู่ที่ตลาด ศาลเจ้านะครับ โอ้มาเจอร้านยำร้านหนึ่งนะ จัดร้านได้สวยมากเลยร้านนี้นะครับ ชื่อร้านถนัดแดกนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ครับ ร้านถนัดดำ <laughs> ถนัดยำนะครับ นี่ครับ โอ้ร้านสวยมากเลยนะฮะ นี่มี foodpanda LINE MAN GrabFood สุราษฎร์เดลิเวอรี่นะ นะครับ
ได้ค่ะวุ้นเส้นเวียดนามเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ค้า
มาสวัสดีค่ะ
ร้าน ถนัดแดกเลยครับ ร้านถนัดอะไรนะ
ถนัดย <laughs>
อ๋อถนัดยำนะครับผมนึกว่าถนัดแดกโอ้ถนัดยำนะนี่แม่ค้ากำลังยำอยู่
แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ยำ
โหมียำสุกด้วยในร้านเนี่ย
คะ
มียำสุกด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะนี่จะเป็นพวกยำเส้นยำหมูยอเส้นแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่ไม่มียำสดใช่ไหม
ใช่
อ๋อเป็นร้านอีกแบบนึง
จะเป็นยำเส้นน่ะ
เป็นร้านยำเส้นเขาเรียก อ๋อร้านยำเส้นนะครับ
ต่อไปรวมมิตรค่ะพี่
เป็นพวกมาม่ายำวุ้นเส้นอะไรพวกนี้เนาะโอ้ร้านนี้ก็นานๆจะได้ถ่ายทีนะแปลกๆนะครับ นี่สุราษฎร์ธานีนะครับ
รวมมิตร
ตลาดศาลเจ้านะ ยำวุ้นเส้น60 บาท
ใช่ค่ะราคาหลักสิบทั้งนั้นเลยอันนี้จะเป็นสำหรับคนที่แยกน้ำนะคะจะใส่แพ็กเกจกลับบ้านให้แบบนี้
อ๋อแยกน้ำ
ค่ะ
60 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะนี่60 บาท ให้แบบว่า จัดเต็ม
ไม่มีแบบพิเศษมั้งเหรอเป็นร้อยอะไรเงี้ย
ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะถ้าลูกค้าแจ้งว่าเอาพิเศษก็คือจะจัดพิเศษให้แต่คือเบื้องต้น60 บาท
อ๋อเบื้องต้น60 บาทนะ
อันนี้เดี๋ยวให้ดู60 บาท60 บาทนี่คือปกตินะไม่ได้หน้าม้านะคะ
จุก อ๋อไม่ใช่เห็นมาถ่ายแล้วให้เยอะอย่างงี้ไม่ใช่นะเป็นปกตินะ
ไม่ค่ะไม่ใช่ อันนี้คือราคา60 บาทนี้
โอ
มาม่าแย้กน้ำค่ะ
ได้เยอะมากเลยนี่ครับ
ใช่
60 บาทเท่านั้นนะฮะ
ยำหมูยอค่ะลูกค้าสแกนไหมคะหมูยอ
อ๋อร้านนี้สแกนได้ด้วย ร้านจัดร้านได้สวยมากเลยไหมคะเนาะนี่คิดถึงยำคิดถึงเรานะครับถนัดยำ
<laughs> ใช่ หมูยอ60 บาท
นี่สแกนได้นะขายดิบขายดีนะ
มาม่าน้ำข้นของชุด
ร้านนี้
แล้วก็อีกชุดหนึ่งค่ะ รวมมิตรยำเลยค่ะ
เดินเข้ามาตรงสถานร้านทองก็มาเจอเลยนะร้านนี้
ขอบคุณมากค่ะเพิ่มผักให้นิดนึงค่ะ เพิ่มผักให้นิดนึง ขอหมูยอเติมด้วยนะคะหมูยอ
ก็จะมีไส้กรอกมีปลาหมึก
ใช่ปูอัดหมูยอ
ปูอัด อ๋อมีหมูด้วยนะเป็นหมู
วุ้นเส้นแยกน้ำ
เป็นหมูสับ
ของพี่ ยำรวมมิตรเผ็ดน้อยยำไปเลยนะคะ
ก็จะมีแกร็บมารอเต็มเลยตรงนี้นะรอเอาไปให้ลูกค้าที่เขาสั่งในแอปนะ
อันนี้จะเป็นยำรวมมิตรก็คือจะมีแบบพวกเน้นผักเน้นเครื่องอะค่ะจะไม่มีเส้นนะคะ
ครับ
ก็จะใส่ทุกอย่าง
อ๋อยำผักกระเฉดก็มีนะ
ใช่ค่ะจะใส่ผักกระเฉดให้ทุกเมนูเลย
มังสวิรัติ <laughs>
<laughs>
เท่าไหร่ครับแบบนี้
60 บาทเท่ากันค่ะแต่อันนี้จะไม่ทานเส้นก็จะใส่พวกข้าวโพดเข้าไปแทนอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ไดเอท
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่กินเส้น
ใช
คนไม่กิน่เส้นก็อย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ไม่กินเส้น
<laughs> คนไม่กินเส้นกันอย่างนี้
<laughs> ออกดีมากนะคะเมนูนี้
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ลูกค้าเผ็ดน้อย เป็นยำแบบทั่วไป แต่รสชาติไม่เหมือนใครเอ๊ะ
เฮ้ยผมว่าดีนะเนี่ยนะโอ้โหพอดีเลยเนี่ยกินกับ
อันนี้ใช่
แก้มอะไรน้ำเหลืองๆนะเจ๋วเลย
ข้าวโพดค่ะ
ไม่ว่าไปกินกับแก้มน้ำเหลืองๆอะน้ำสีเหลืองๆอะ
อ๋อน้ำลำไยหรือเปล่าคะ
<laughs> น่าจะเข้ากันดีเออเนี่ยโอ้โหว้าวน่ากิน
ค่ะ อันนี้เผ็ดน้อยนะคะใส่กล่อง
เออก็ทำน่ากินมากนี่ดูราคา60 บาท
น้ำข้นสองชุด
อ๋อนี่ของแกร็บฟู้ดแยก
ค่ะของพี่
เครื่องไป
ของคุณพี่ ขอบคุณค่ะอันนี้รสเดลิเวอรี่เข้า
ยำวุ้นเส้น 60
กับ
อันนี้จะเป็นใช้คุณภาพหมูยอเล็กเกรดดีหมดเลยเนาะ
ยำวุ้นเส้นแยกน้ำชุดหนึ่งค่ะ
นี่ครับเป็นของหมูยอบ้านไผ่ด้วยนี่สปอนเซอร์มาต้องมาแล้วเนี่ยสปอนเซอร์เนี่ยนะครับ
ยำวุ้นเส้นแยกน้ำ
ปูเบนโตะอะไรเนี่ยโอ้โหซูเปอร์เชฟนี่
พี่ขอบคุณค่ะยำรวมมิตร
ของดีๆนั่นเลยใช้
ขอหมูยอเติมหน่อยนะคะ
มียำหมูกรอบเอ้ยยำ <laughs> ปลากรอบด้วยนะ
ยำอะไรคะ ยำที่ไม่ใส่มะเขือเทศไหมคะ ใช่ไหมใช่ไหม มาม่า
แค่ว่ายำมาม่าอย่างเดียวอะครับ
อ๋อเพิ่มยำมาม่าหนึ่งค่ะไม่ใส่ผง มาม่าหนึ่งค่ะเพิ่มของที่แกร็บฟู้ด ของแกร็บฟู้ดเพิ่มมาม่าชุดหนึ่งค่ะ อันนี้ของพี่เขาไม่ใส่มะเขือเทศโอเค
อ๋อ แม่ค้าที่จำเก่งนะเนี่ยนะ
โอ้ต้องจำด้วยตอนแรกที่ยังไม่มีกระดาษนี่คือแบบโอ้โห
อืมอ๋อนี่ซื้อมาจากร้านไหนครับเนี่ยดูน่ากินจังเลย
จะ
ร้านอะไรครับเนี่ย มาจากร้านไหนพี่ร้านไหน เดี๋ยวยำปูม้าใช่ไหมอ๋อยำปูม้าสุราษฎร์นี่ผมคุ้นๆเนี่ยนะโอ้ในนี้ก็น่ากินเนี่ยยำปูม้าสุราษฎร์เนี่ย
ขอ
เออนี่ครับ
หมูยอค่ะ หมูยอ
เป็นยำปูม้าสุราษฎร์นะนี่โอ้ยแกร็บฟู้ดวิ่งกันว่อนเลยวันนี้
ใช่อันนี้ก็
ขายดีมาก
ค้นหาได้ในร้านยำปูม้าสุราษฎร์ค่ะ อันนี้
อ๋อ
มาม่าน้ำข้นไม่ใส่มะเขือเทศของพี่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วแกร็บฟู้ดไปแล้วโอ้แกร็บฟู้ดเท่านั้นเลยเนี่ยมีมากี่ปีแล้วแกร็บฟู้ดที่สุราษฎร์เนี่ย
โอ้ตั้งแต่มานี่ก็2 ปีแล้วค่ะ <laughs> ใช่
อ๋อมีมาหลายปีแล้วนะ
ยำวุ้นเส้นเผ็ดกลางค่ะ
นี่
ขอหมูยอเติมหน่อยได้ไหมคะ
เสร็จแล้วก็จะใส่อย่างนี้
เติมหมูยอหน่อย
60 บาท60 บาทเขาจะเขียนไว้เลย60 บาท
มียำผลไม้ด้วยนะคะ
ยำผลไม้ก็มีด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ยำผลไม้มะม่วงปลากรอบมะม่วงปูจืดพวกนี้ค่ะ
อืม
เหมาะมาก
ร้านสะอาดสะอ้านดีนะครับใช้สแตนเลสเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
หมูยอ
ก็เปิดขายช่วงเย็นๆนะครับประมาณ 4-5 โมงนะก็
ค่ะบ่าย 3ถึง3 ทุ่มประมาณนี้
บ่าย 3ถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณนี้เนาะนะครับ ก็เปิดพร้อมตลาดปิดพร้อมตลาดนะ อ๋อส่วนใหญ่คนจะสั่งมาม่าเนาะ ยำแบบนี้มันกินแบบอิ่มได้ด้วยนะ
อันนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแกร็บฟู้ดเราจะแยกน้ำไปให้แบบนี้ค่ะเพราะบางครั้งกว่าจะถึงลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อ๋อ ส่วนใหญ่ลูกค้าอยู่ในเมืองเหรอ
ไม่ให้ทิ้ง ค่ะ
เมืองสุราษฎร์เนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอหมูยอก่อน ขอหมูยอหน่อยค่ะ
หมูยอมาแล้วหมูยอบ้านไผ่ หมูยอบ้านผมเองนะเนี่ยบ้านไผ่เนี่ย
อ่า
ขอนแก่นหมูยอขอนแก่นเลย เออ ตะเมาะตะแมะดีเนาะเนี่ยเล็กๆน้อยๆนี่กินแค่นี้พอยำไม่ต้องกินเยอะ
<laughs>
กินแค่พอรู้รสชาตินี่อร่อยแซ่บ
อันนี้วุ้นเส้นเผ็ดกลางค่ะ แกร็บฟู้ด
นี่จะพูดมาอีกแล้วฮะ
มาม่าค่ะมาม่าไม่ใส่ผง ไม่อันนี้ ลูกค้าดูเมนูก่อนได้นะคะด้านหลังดูก่อนได้เลยค่ะ
สั่งได้เลยจ้าสั่งได้เลย
ดูนะจดให้หน่อยนะคะ
นี่ครับจะมีเมนูนี้นะยำวุ้นเส้น ยำมาม่ายำขนมจีนยำเส้นแก้วยำรวมมิตรไม่เส้นยำหมูยอยำปูจืดปลากรอบยำผลไม้ ทุกราคา60 บาทมีแต่ปลากรอบกับผลไม้นี่50 บาทนะครับน้องนั้น60
ใช่ถ้ายำผลไม้นี่ก็จะมีแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลแดงค่ะมะม่วงข้าวโพดแก้วมังกรองุ่น
อ่า
แล้วก็ถั่ว
ครับ
ส้ม ซื้อได้เลย
ครับ
อันนี้ของพี่ค่ะ
นี่
มาม่าค่ะ
เห็นร้านแบบเล็กๆแค่นี้ดูทีมงานประมาณ 3-4 คนโอ้
3 คนร้านนู้นอีก5คน
5 คน
ตอนกลางวันมีอีก2คน
เป็น7 คนเอ้ยเป็นเท่าไหร่
ประมาณรวมแล้ว8-9 คนค่ะ
8-9 คนเนาะเห็นร้านแบบนี้เนาะโอ้ขายดีมาก แต่รู้จักกับร้านยำปูม้าทางโน้นด้วยเหรอครับเป็นแฟรนไชส์เดียวกันหรือเปล่าหรือ
เป็นลูกน้องค่ะเป็นลูกน้องเขา
อ๋อเป็นคล้ายๆร้านแบบ ร้านเดียวกันใช่ไหมอ๋อแต่ว่าเปลี่ยน
เป็นร้านเดียวกันค่ะในเครือยำปูม้าสุราษฎร์
เป็นเครือเดียวกันแต่ว่าชื่อร้านนี่
ยำถนัดยำใบยำปูม้าสุราษฎร์ค่ะ
อ๋อถนัดยำบายยำปูม้าสุราษฎร์ธานีไอ้1168คืออะไรอ่ะ
168เขาบอกเป็นเลขมงคล
อ๋อ168เลขมงคล
ของพี่แก๊ปยำอะไรคะ
เดี๋ยวงวดนี้ซื้อหวย
ยำมาม่า มาม่าขอดูหน่อยค่ะไม่ใส่ผงอันนี้ไม่ใช่เอ้าน้องออย
ยำมาม่า
มาม่าเพิ่มชุดหนึ่งค่ะ มาม่าไม่ใส่ ไม่ใส่ผง
ยำผลไม้เผ็ดน้อยแยกน้ำมาดูกันนะฮะว่าได้อะไรบ้าง น้ำยำจะคนละอย่างเหรอ
น้ำยำจะแบบเดียวกันเลย
อ๋อคล้ายๆกัน
ใช่อันนี้จะเป็นพื้นฐานแต่อันนี้ เราจะใส่ไปให้เขา mix เองที่บ้านนะคะ
แต่พี่โจดูแล้วสูตรมันไม่เหมือนน้ำยำปูม้าไอ้นะคนละแบบเลยเนาะ
ใช่ใช่อันนี้จะเน้นแบบว่าออกหวานนิดนึง
ใช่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 เนี่ยมันคนละแบบกันยำซีฟู้ดนะครับอันนี้เขาเรียกว่ายำ
อันนั้นยำซีฟู้ดเขาจะเน้นรสแซ่บ
รสแซ่บพริก
รสแซ่บแต่ของเรานี่จะแบบว่าเบาๆแต่ก็ แบบร้านอาหารได้อยู่นะ
แต่ก็จี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะครับ ยำสุกนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวรอยำผลไม้ เขาสั่งแยกน้ำเขากำลังจัดกล่องอยู่นะคะ
แล้วพี่แก๊ปได้ยังพี่แก๊ปนะ
พี่เก็บกำลังทำค่ะ
ไปส่งไหนครับพี่แก๊ป
ลูกค้าดูเมนูก่อนได้นะคะ
พี่แก๊ปไปส่งไหนครับ ฮะไกลไหม ไกลเนาะ
ไกลพี่เก็บเขาจะวิ่งไกลเนี่ย ยำขนมจีนเผ็ดน้อยกลางมากคะ
โอ้มียำขนมจีนด้วยเอาละครับ
เผ็ดได้ใส่ปลาร้าไหมคะ ใส่ปลาร้ายำไปเลยหรือแยกน้ำคะ
เดี๋ยวมาดูยำขนมจีนกัน
ยำไปเลยโอเคเดี๋ยวมาดูยำไปเลยกัน
ยำไปเลยยำขนมจีนไปเลย
ใช่
ยำข้าวปุ้นยำข้าวปุ้น
ขอบคุณค่ะ
ซั่วข้าวปุ้น ก็ คนที่นี่เขาจะได้ฉีดวัคซีนกันเยอะมากแม่ค้าทุกร้านนี่จะต้องโดนฉีดทุกคนเพราะว่าเป็นกฎของทางตลาดนะฮะเขาฉีดให้ทุกคนเลยนะครับ
แม่ค้าในตลาดจะฉีดวัคซีน 100% แล้วค่ะ
แม่ค้าฉีด 100% ในนี้เลยนะครับการันตีนะฮะเวลาเดินนี่จะปลอดภัยนะมีระบบป้องกันดีมาก แล้วก็ผู้คนที่เดินไปเดินมาเนี่ยเขาจะมีประกาศฉีดวัคซีนฟรีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่คนสุราษฎร์นะครับเป็นคนที่อื่นก็สามารถฉีดได้นะ เห็นวันที่ อาทิตย์หน้านะฮะเห็นเขาประกาศอยู่นะ เป็นไฟเซอร์กับแอสตราเซเนกานะสามารถฉีดได้ฟรีนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยฉีดนะ อ๋อ
อันนี้คือ50 บาท
มี50 บาท
ใช่
อุ๊ยน่ากินเลยอ่ะของชอบ
มะม่วงข้าวโพดแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงส้ม
ของชอบเลยเนี่ย
องุ่นแก้วมังกรใช่ค่ะแล้วก็เป็นน้ำยำเมื่อกี้ไป
โอ้โห
mix ที่บ้านได้เลย
อ๋อยำน้ำยำไปให้ต่างหาก
ใช่ค่ะอันนี้ลูกค้าสั่งแยกน้ำยำ
เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพนี่นะครับ ผลไม้ผลไม้ อันนี้ยำอะไรอู้ยำข้าวปุ้นนี่ไง นี
ใช่อันนี้ลูก่ค้าจะสั่งเผ็ดมาก
มากด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็60เหรอ
60ค่ะแต่เยอะมาก
โอ้เยอะมากเลย
ขอที่คีบหน่อยค่ะ
ดูดิ โอ้เยอะมาก
อันยังไม่ได้ใส่หอม ยำอะไรคะดูให้
ขายดีมากครับโดยเฉพาะช่วง่ 1 ทุ่ม
ใช
2 ทุ่มเนี่ยคนแน่นเลย
แล้วก็อะไรอีกคะ มาม่าลูกค้าระบุไหมคะว่าใส่ผงหรือเปล่าคะ มาม่าน้ำข้นเผ็ดยังไงคะ
ดูดิโอ้โห
อ๋อขอดูหน่อย มาม่าน้ำข้นหนึ่งยำรวมมิตรหนึ่งค่ะ เผ็ดค่ะ มาม่าหนึ่งรวมมิตรหนึ่งค่ะ อันนี้ยำขนมจีน ใช่
ยั่วๆจ้า <laughs> ยำยั่วๆเลยครับร้านถนัดยำนะฮะ
ยำผลไม้สแกนไหมคะสแกนคนละครึ่ง
นี่ส่วนใหญ่ก็คนก็มีงบประมาณในสแกนนะฮะ
บาท
ก็พากันสแกนเดินถือโทรศัพท์กันว่อนเลยในนี้นะสังเกตดูนะ
ในตลาดศาลเจ้าแทบจะ100%เลย
เกือบจะ 100% ทุกคน
ใช่แม่ค้ามีคนละครึ่งค่ะ
มีคนละครึ่งนะเขาเรียก
ใช่มาใช้สิทธิ์ได้เลยบางที่
มาใช้สิทธิ์ได้เลยเนาะ
เขาเรียกตลาดคนละครึ่งก็มี
อ๋อนี่เขาเรียกตลาดคนละครึ่งไปเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นร้านยำปูม้าสุราษฎร์แล้วก็ร้านถนัดยำนี่ก็ใช้ แอปนี้เหมือนกันนะครับสามารถมาสแกนกันได้เลยแต่ผมก็ไม่เคยได้กับเขาเนาะไม่รู้เขาไปเอามาจากไหนกัน
<laughs> อ่า นะนี่ยำรวมมิตรแบบแยกน้ำของแกร็บฟู้ด
อ๋อแกร็บฟู้ดนี่เขาจะแยกน้ำไปให้เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้มีออเดอร์
นี่ครับ
เป็น food delivery ค่ะวันนี้53 บ้านแล้ว
อ๋อ นี่ครับ มันเป็นคล้ายๆกับสลัดบาง คนรักสุขภาพก็ได้นะเป็น
ใช่ค่ะ
สลัดยำเพื่อสุขภาพ
พ่อค้าแม่ค้าครับกดเจลล้างมือนะครับกดเจลล้างมือกันเป็นซีโนแวคนะครับไม่ซีโนแวคเข็มแรกจะเป็นแอสตรานะครับ
แอตตา
เข็ม2จะเป็นไฟเซอร์นะครับอันนี้จะอยู่ที่กลุ่มที่1นะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยได้รับวัคซีนนะครับจากที่ไหน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็มาฉีดวัคซีนกันด้วยนะครับ
ส่วนกลุ่มที่ 2 นะครับ
ฉีดวัคซีนฟรีนะครับไฟเซอร์นะสุราษฎร์ธานีครับ
ส่วนกลุ่มที่ 2นะครับจะเป็น
แอสตราเซเนกาครับ
ก็คือ
ใช่ใช่ร้านนู้น
รับวัคซีนจากที่อื่นมาแต่เข็ม 2ยังไม่ได้รับนะครับอันนี้ก็จะได้
ไปแจ้งเขาได้เลยค่ะ